ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นคนไทยในแคนาดา ปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออล ทำงานในสายแอนิเมชันแล้วก็ Visual Effects ในวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมก็ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวตอนที่มาที่แคนาดานะครับ ในวิดีโอที่แล้วนะครับผมได้พูดเกี่ยวกับการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศของที่นี่ โดยเฉพาะหน้าหนาวนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่อุณหภูมิความเย็นที่เราต้องปรับตัวนะครับ หน้าหนาวเนี่ยก็จะมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยพ่วงมาด้วยที่เราต้องปรับตัว ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้ดูวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ดูวิดีโอนี้คู่กับวิดีโอนั้นแล้วกัน ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานกันบ้างดีกว่า ก็เห็นหลายๆคนเลยในวงการของผมนะ จะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เจอ แล้วก็มีคำแนะนำอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำด้วยกัน เดี๋ยวมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมในการทำงานกันดีกว่าครับ หรือว่า work culture นะ ที่ไทยนะครับเมื่อเทียบกับที่นี่นะครับผมรู้สึกว่าที่ไทยเนี่ยทำงานค่อนข้างจะหนักกว่านะแล้วก็งานเนี่ยค่อนข้างจะเร่งกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าธรรมชาติของงานสายผมด้วยนะครับที่ตอนนี้ผมอยู่ที่แคนาดานะครับจะเป็นเหมือนกับค่อนข้างจะต้นทางของงานสายผมนะตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยเนี่ยส่วนมากงานนะครับจะเป็นเหมือนกับอยู่ปลายทาง ซึ่งงานที่ถูกส่งมาจากต้นทางไปปลายทางนะครับส่วนมากเนี่ยพวก deadline หรือว่าวันที่เราต้องทำงานเสร็จเนี่ยเวลาถูกส่งออกจากต้นทางไปแล้วเนี่ยปลายทางเนี่ยจะมีเส้นตายที่เร็วกว่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเร่งในการทำงาน แล้วก็เราก็ต้องทำพวก OT เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่ากันมากเลย ซึ่งที่นี่นะครับสิ่งแรกที่ผมค่อนข้างจะช็อกนะก็คือผมรู้สึกว่าคนที่นี่นะครับเขาทำงานไม่หนักมากนะครับแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยสิ้นสุดวันเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็หยุดทำงานเท่านั้นเลย เริ่มทำงาน9โมงหมดวัน6โมงเป๊ะไม่ทำงานต่อแล้ว ซึ่งถ้าเกิดงานเราเยอะจริงๆเนี่ยแล้วเราต้องทำงานล่วงเวลานะครับเราต้องขออนุญาตในการทำงานล่วงเวลาก่อนเสมอนะครับเพราะว่าที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยนะเวลาทำงานล่วงเวลานะครับทางบริษัทเนี่ยตามกฎหมายแล้วเขาต้องจ่ายเงินที่เราทำงานล่วงเวลาให้เราด้วย แล้วตามโปรเจกต์อะไรต่างๆที่พวกผมทำเนี่ยมันก็จะมีbudget ของโปรเจกต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถให้ทำงานล่วงเวลาได้พร่ำเพรื่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ให้เราทำงานล่วงเวลาเลย ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆ บางทีทางแผนกเอง ทางคนที่คุมแผนกเองเนี่ยเขาก็จะมาบอกเราขอให้เราทำงานล่วงเวลาแบบช่วยๆทำงานให้เสร็จๆหน่อยละกัน ซึ่งโดยส่วนมากผมเห็นคนที่นี่นะครับเขาจะไม่ค่อยชอบทำงานล่วงเวลากันเนาะเวลาบอกให้ทำงานล่วงเวลาเนี่ยบางคนเขาก็แบบไม่ฉันไม่ทำซึ่งการทำงานล่วงเวลาก็ไม่สามารถบังคับกันได้นะครับ ถ้าเกิดคนที่ทำงานเขาไม่ต้องการทำล่วงเวลาก็แค่นั้นเลย เขาก็ไม่ทำงานล่วงเวลา ถึงแม้ว่าจะได้เงินล่วงเวลาที่จ่ายมากกว่า rate ปกติก็ตามนะ ที่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะที่จังหวัดนี้เนี่ยเขาต้องจ่ายเงินล่วงเวลานะครับ rate เนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 เท่าของ rate ปกติ แล้วถ้าเกิดเป็นวันหยุดพิเศษ แล้วเราต้องเข้ามาทำงานก็อาจจะมี rate ที่เพิ่มขึ้นด้วย ที่ผมเจอก็เคยเจอ rate แบบ 2 เท่าก็มี บวกกับ deadline งานนะครับที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายนะครับเมื่อเทียบกับที่ไทยนะทำให้ผมรู้สึกว่าพอมาที่นี่แล้วเนี่ยงานเนี่ยมันเบากว่าที่ไทยมากๆเลย แล้วก็หมดเวลางานเมื่อไหร่เราก็หยุดทำแค่นั้น แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดนะครับ ก็จะมีช่วงที่งานไม่ได้รีบมากนะแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่แบบโอ้งานเร่งมากๆเลย ซึ่งเวลาช่วงงานเร่งนะครับถ้าเกิดเขาไม่มี budget หรืองบเนี่ยที่ให้เราทำงานล่วงเวลาได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเครียดมากๆเลยนะครับเหมือนกับว่าเราต้องทำงานภายใน 8 ชั่วโมงต่อวัน แล้วงานเนี่ยเร่งมากๆ ทางแผนกต้องการงานจากเราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาก็มาเร่งเรา 8 ชั่วโมงนะครับเราต้องผลักงานออกไปให้ได้ ซึ่งถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเครียดกว่าที่ไทยนิดนึงเพราะว่าเราไม่สามารถทำงานเกินเวลาพร่ำเพรื่อได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องวางแผนให้ดีเลยภายใน 8 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อที่จะดันงานให้ออกไปได้ ก็จะมีช่วงเวลาแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมโดยส่วนมากนะครับที่ผมทำงานมาทั้งหมดที่นี่ 6 ปีนะครับก็รู้สึกว่าจะมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลายเนี่ยมากกว่าช่วงเวลาที่เร่งแล้วกัน ช่วงเร่งก็เร่งมากจริงช่วงที่ผ่อนคลายก็ผ่อนคลายมากจริง ซึ่งผมก็มีเพื่อนคนหนึงนะครับไม่ใช่คนไทยนะเป็นคนที่มาจากอินโดนีเซีย ซึ่งเขาก็มาที่แคนาดามาที่มอนทรีออลแล้วเขาก็ทำงาน แล้วคราวนี้นะครับพอมาที่นี่เนี่ยเขารู้สึกช็อกมากเลยเพราะว่าคนที่นี่นะครับเขาค่อนข้างจะผ่อนคลายเนอะแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาทำงานเนี่ยเกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ยที่แผนกเขาต้องการงานจากแต่ละคนเนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่ คนที่นี่เขาก็ทำขั้นต่ำเท่านั้นเลย ซึ่งเหมือนกับเพื่อนผมมาจากอินโดนีเซียใช่ไหมเขามาทำงานแล้วเขาแบบรู้สึกว่าโอ้ขั้นต่ำเนี่ยงานที่แผนกต้องการเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหง่ายมากเลยทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาไม่สามารถใช้ความสามารถเขาได้เต็มที่ในการทำงานใช่ไหมครับงานไม่มากพองานไม่ท้าทายพอเขาก็กลายเป็นว่าเครียดแล้วรู้สึกผิดที่แบบเหมือนกับบริษัทเนี่ยจ่ายเงินเขาเรื่อยๆเลย โดยที่เขาเนี่ยทำงานแบบอาจจะใช้ 20%จากที่เขาทำงานปกติที่ประเทศอินโดนีเซียอะไรแบบนี้เนาะซึ่งผมรู้สึกว่าในกรณีที่เรารู้สึกแบบนี้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยน mindset นิดนึงนะเหมือนกับโอเคเรามาอยู่ที่นี่แล้วงานมันไม่ใช่ทุกอย่าง ผมรู้สึกว่าที่เอเชียนะครับโดยส่วนมากเนี่ยจะให้ความสำคัญกับงานเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าพอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยคนที่นี่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานเนี่ยแบบขนาดที่เอเชีย ชีวิตนอกเวลางานของเขาเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวงานอดิเรกหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเรามาที่นี่แล้วรู้สึกว่างานไม่ท้าทายหรือว่างานไม่มากพอเนี่ยก็ไม่ต้องไปเครียด เราควรจะมองจุดนี้นะครับว่าเป็นข้อดีนะเหมือนกับเรามาอยู่ที่นี่แล้ว เราไม่ได้อยู่ที่เอเชียแล้ว เราก็ใช้ประโยชน์จากข้อดีตรงนี้ให้ได้มากที่สุดละกัน เราก็ใช้เวลาที่เราว่างมากขึ้นจากงานเนี่ยให้ความสำคัญอย่างอื่นนอกจากงานไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกเอยสุขภาพเอยครอบครัวเอยอย่างผมก็เนอะมาทำ YouTube ซึ่ง ความรู้สึกเหมือนงานที่2เลยเนอะไม่รู้ทำทำไมเหมือนกัน แล้วก็พอพูดถึงงานที่ไม่ท้าทายพออะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เห็นเพื่อนๆที่มาจากไทยหลายๆคนนะครับทำงานสายผมนะ มาที่นี่แล้วรู้สึกแบบเรามาตั้งไกลนะแต่ว่างานที่เราทำเนี่ยมันไม่ยากมันไม่ท้าทายเหมือนที่แบบจินตนาการไว้เลย เขาก็จะมีความเครียดในส่วนนี้เหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่าก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องเปลี่ยน mindset เหมือนกัน ซึ่งตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยงานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่ไทยมากๆเลยเนาะเหมือนกับโอ้โฮเราบินมาตั้งไกลนะเพื่อที่จะมาทำงานที่ในความรู้สึกของเราเนี่ยมันเหมือนกับเป็นงานที่ค่อนข้างจะสากลเนาะเราก็อยากจะเจองานที่มาท้าทายใช้ความสามารถของเราโดยเฉพาะงานที่ค่อนข้างจะเป็นงานศิลปะในวงการสายผมนะซึ่งแน่นอนครับว่าเราเนี่ยเพิ่งย้ายมาที่แคนาดาบริษัทเนี่ยยังไม่รู้จักเราคนที่นี่ก็ยังไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ไว้ใจที่จะให้งานที่ยากๆหรือว่าท้าทายกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะแบบถ้าพูดแบบไม่เกรงใจนะก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะดูถูกฝีมือแล้วกันอยู่ที่ไทยโอ้โฮเราทำงานเนี่ยยากๆเยอะแยะมากมายเลยมาที่นี่แบบโอ้โฮเหมือนกับทำงานเสียเวลามากๆเลยอะไรแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจท้อแท้ไปก่อนแล้วกันนะครับเหมือนกับพอเราอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วเราทำงานพิสูจน์ฝีมือของเราแล้วเนี่ยทางเพื่อนร่วมงานทางบริษัทเองอะไรเองเนี่ยเขาก็จะเริ่มเห็นศักยภาพของเราแล้วเขาก็จะเริ่มให้งานที่ยากขึ้นกับเราหรือว่าอย่างผมนะครับผมก็ไม่ได้อยู่ที่บริษัทเดิมเนี่ยตลอดนะครับผมก็มีการย้ายบริษัทเนี่ยหลายต่อหลายรอบเลยที่นี่นะครับประมาณ10ครั้งได้นะครับที่อยู่ที่แคนาดานะอยู่ที่นี่นะซึ่งการย้ายงานนะครับก็จะมีย้ายงานไปบริษัทใหม่บ้างแล้วก็ย้ายกลับมาบริษัทเดิมบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งพอผมทำงานที่นี่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวงการก็ค่อนข้างจะเล็กนะคนก็เริ่มที่จะรู้จักผมมากขึ้นเนาะพอเขารู้จักผมมากขึ้นเขาเคยเห็นงานของผมอะไรของผมเนี่ยเขาก็มีความไว้วางใจเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนงานไปที่ไหนนะครับการพิสูจน์ฝีมืออะไรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมากๆเลยแต่ต้อง disclaimer นะครับว่าผมเนี่ยเวลาย้ายเนี่ยผมก็ย้ายอยู่ที่มอนทรีออลตลอดนะผมไม่ได้ย้ายไปจังหวัดอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้มันอาจจะไม่สามารถ apply กับเพื่อนๆที่อาจจะต้องย้ายประเทศหรือว่าย้ายจังหวัดอะไรแบบนี้เนาะพอผมย้ายไปย้ายมาทำงานในวงการนี้ได้สักระยะหนึ่งเนี่ยคนเริ่มรู้จักผมเนี่ยเหมือนกับพอเขาต้องการคนถ้าเกิดเราทำงานโอเคเราทำงานดีเขาก็จะนึกถึงเราแล้วก็ติดต่อมาว่าเฮ้ยต้องการงานไหมอะไรแบบนี้ซึ่งที่ผมได้งานนะส่วนมากเนี่ยเพราะว่าเขารู้จักผมมาก่อนแล้วแล้วเขาแบบเฮ้ยคนนี้ทำงานค่อนข้างจะโอเคพอมีตำแหน่งปั๊บเขาก็ติดต่อมาอะไรแบบนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะกำลังคิดจะย้ายหรือว่าเพิ่งย้ายมาใหม่ๆอาจจะรู้สึกโอ้งานมันง่ายมากเลยงานไม่ท้าทายเลยดูถูกฝีมือของเรามากเลยแล้วรู้สึกหมดกำลังใจเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆใจเย็นลงหน่อยแล้วกันพอเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็จะได้งานยากๆที่ท้าทายสมกับฝีมือของเราเองนะอย่างตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่มานานแล้วนะงานที่ผมทำปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่ายากที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยตั้งแต่ทำงานสายนี้มา10กว่าปีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เป็นเหมือนกับความแตกต่างของวัฒนธรรมในการทำงานแล้วกันนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน mindset ต้องเปลี่ยนอะไรหน่อยในการทำงาน ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่ได้ย้ายออกจากบ้านเกิดนะครับไปที่จังหวัดอื่น หรือว่าไปที่ประเทศอื่น แล้วเพื่อนๆไปทำงานที่สถานที่ใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ยมีอะไรที่เราต้องปรับตัวบ้าง ก็มาเล่าให้ฟังกันหน่อยแล้วกันครับ ผมก็ชอบอ่านที่เพื่อนๆคอมเมนต์มากเลยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเล่ามาแชร์ให้ฟังกันทางด้านใต้ของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมานั่งไล่อ่านนั่งไล่ตอบเหมือนเดิมแล้วกัน โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ